อีไร
เดี๋ยวก็จับตั้งนานแล้ว
กูเปียก
กูไม่มาแล้วทีหลังไก่ใต้ก็ใต้กูไม่ใต้แล้ว
ดีดี ก็โจด
มาแล้ว
ไม่ยอมถ่ายนั่งโยมนี่
ไปแล้วไปแล้ว
ถ่ายนั่งเคลียร์
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่กันที่ต้องใจไม่ได้ร้อยเลยนี่มาเยอะอยู่
เราต้องใจเลย
เล็กแล้วเล็กเล็กเล็ก
เออ
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็เรากำลังทำ
ถ่าย MV
แรกกันลูก
ถ่าย MV ของบ่าวยาวนาโย
ถ่าย MV ของบ่าวยาวนาโยวันนี้
ชื่อเพลงว่าโพสเล่นๆ
ไม่ใช่
เจออะไรนะ
ไม่รู้เพลงอะไรก็
คนบาโพ
คนบาโพดอันนี้ก็ท่านที่กำลังแลอยู่ตอนนี้อันนี้ใกล้ใกล้ที่ท่าน
อ้ำค่ะ
นี่ยายหนวดจิรพัฒน์ไหม
อ้ำ
นี่นายหนวดหนวดจิรพัฒน์
คนละนวดกันค่ะ
ใหญ่นวดใหญ่นวด
ฉันอีกกินล่ะ
ฉันเหนื่อยค่ะฉันอีกกินค่ะอันนี้เพลงอะไรคนบาโพด
เออคนบาโพดต้องกล้าต้องกล้าไปเก๋ๆเลยนี่
เข้าไปเก๋ๆเลยไปเข้าไปเก๋ๆเลย
โอ้ยก็ไตหมดเลย
แล้วนี่ เข้าไปเก๋ๆเลยถ้าปัด
โอ้ยก็ไตหมด
อ่าเพลงนี้ครับ เพลงนี้นี่คือว่าใช้แรงบันดาลใจไอ้ได้ปัดมือถึงมาได้พี่
อ่าว่าชอบข้างทางรถไฟกับ
อ๋อ
เพราะว่ามันคนมันน้อย
อืม
ในบุญให้ตัวบุญให้นี่มา
นี่เรื่องจริงผ่านโจเลยนะคะ
เออ อันนี้นี่คือเป็นเจ้าก้องเพลงเจ้าก้องเพลงอ่าคน
เดียวไปออกเลย
คนบาปูดเจ้าก้องเพลงนี่มันเป็น
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่สถานการณ์สดๆเลยนะคะซึ่งมาสัมภาษณ์ ไม่หว่าอู้
อันฝืน
ได้ไหมเอาไปไปตะปาตรงนู้นเดี๋ยว เนย
โอ้แต่ใจแต่ไม่ปนว่าเข้ากันเลยไม่เรื่องเดียว
เออ
สถานการณ์บ้านกูเยี่ยว เอ้ยไม่ได้เยี่ยวดิเฮ้โบดำเอายาดอง เตะมันกุ๊กกู้กุ๊กกู้มาขึ้นกูอยากโดนข้าวมากินแล้วไทยบน
แต่ก็อีกคนหนึ่งที่อยู่ในวีเพลงนี้ก็คือลุงเอโบดำชันเจน อย่าไปฟังก็ลาวแต่
เอ้ยเมารถดีตายโอ้
เมารถว่าเมาอะไร เอาให้แน่
พบกันกับเราจงยังพี่อ่าอะไรแบบโป๊ตำไรอะไรก็
คนบาโพ
คนบาโพด
ไม่ได้ดาว
ตาก็
แต่ลูกแท่งเขาไปติดเพื่อนเลยล่ะติดเองคนเดียวไม่ได้ติดเพื่อนกันเลย
จากเองในที่สมงเลย
นั่นคือมุ่งมันในจุดใกล้เลย
เออดังดังมากับมุง
ไม่ใช่ดังกับวงจะได้ละรู้วง
นี่เราไม่รู้บ้าปากการุ่นเลยนี่เดี๋ยวมาเต้นอยู่ข้างดังกล้วยเลย
นี่ทีมงานนี่เขาว่าย้อนยุคกันเพลนนะนะใช่เป็นเศร้าเปรี้ยวอยู่คนเดียวนะไอ้เย้าเลยที่อาเปรี้ยวจริงไหมชุด
ไป
ไหนอ่ะ
เอ้ยเปรี้ยวขึ้นเลย อาชุดไม่เปรี้ยวแต่เลย
ไอ้เปรี้ยว
ดังนักไปนักนักเลย ไอ้ไรไอ้ไรกระพอดกูไม่ได้โทษแต่มึงโพดไอ้คนเห็น
แต่ถึงผมเป็นตากรองนี่ต้องพลัดผ้ากันเนอะ
พลัดเลย
โอ้พลัดพี่
ตากรองไงได้ล่ะ พลัดกันตาย
ก็ไม่ก็ว่าน้องอาการเนี่ย
แฟกมือแต่ว่า ไม่เขาแฟกเลย
การบอกไปเกาดื้อมันไม่ให้
หลานแม่เลยตั้งกิ่งได้ก็ไม่หนุ่มปุ๊บ
โอ้
อืมเลยมันเลย
โอ้โห ไอ้นั่นเจ้าจะบอกเขา โดไปกุกกักกุกกักอย่างนี้กวนนะ
นี่เราไม่ก้าวเลยนะคนอื่นน่านั่งพอได้อันนี้พอเนียนนวลนวลนวลเนียนเนียนนะ
นวลนวลนะเลยผมเหมือนประมาณผม
เมื่อประมาณเลย
เหมือนประมาณเลยผมตึงตะเกียนนวลนวลนี่นะอยู่แต่นั่งพอลงทุดยังไงลงทุด
ก็ใส่ลูกแล้ว
ช่วยแต่ช่วยช่วย
เราลองดูแล้ว
ไม่เดี๋ยวช่วยจับไปสักคนเอาไหนนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ออก
เดี๋ยว
ว่างไป
เอ้ยก็อยากแปลงเอาแปลงไว้ดิแปลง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 คุณก็ได้
เอาแปลงมันแปลงได้ก็ได้
แปลงมันแปลงกูได้ว่าก็ไปเออนี่ไอ้ป้าน
เดี๋ยวยกก่อนนะยกก่อน
เดี๋ยวกูยกยกแปลงอะไรไม่กัน
ยก ยกแปลงน้ำก่อน
ใช้ดีเอฟพี่แป้งกระปิดง่ายกระเหย่าด้วย โอ้โห ก็เก่งไปกู
ลงลงลงเกินองร่าเลยเนี่ย
บอก นี่นี่เคยจ่ายแปลงนี้เลยนี่
ลูกนวด
โอ้ยอันนี้ก็ตาด้านปลาปุ้ม
เปียก็ต้องพาเลยปลาเป็นก็ยิงปลาเป็นก็ยิงจอก
ก็ยกหัว
มันเพิ่งอาบน้ำใหม่ไหม
อ๋อ
สามนิ้ว
เดี๋ยว
ยกไม่แต่แล้วก็มาเป็นไม่แล้ว
ยกไอ้ก้ามือเลย
ยกก็ยกตีวันนั้น
เออยกหามือตามุ่งก่อน
อันนี้ตึงตาแก้ยกนะ
อย่าจ้าจะลาวเลยก้อง วุ่นวาย
ไอ้ข้าโยกก่อนใช่
เขาอย่าโย่น้องเลยเขาโย่ไหนป้าดู
จีวะ
เขาโย่เร็ด
เออโย่เร็ด
โอเค
ตั้งเก้าตั้งเจ้าตั้งเย็นตรงใต้รูปไอ้เปื่อนเฮ้ยเช้าเย็นมึงเอามาพูด
เอ้าตูดตูดตูดละตูดเต ตาลาเลเตเตละเตตูด
แค่นวดจำเลย
จะหมายเลยตอนเตตูดเตตูด
ไม่จำเปลือยอย่างแต่เตกระตูดิตอนนั้น
ตูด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 แต่
นี่
ตูดตูด
มันต้องพร้อมแล้ว
ครับผมครับ
ตาลาเลเตเตละเตตูด ตูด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 
โอ้ครับผม
อัตลาเลเตเตละเตตูด
เออได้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 
ยาบำรุงมาเร็ว
ตั้งเจ้าตีก่อน
โอ้ทำไมอันแต่ไม่ออก
ไม่มามาตั้งเจ้าตีสักครึ่งนึงครึ่งเมตรเลยตั้งเจ้าตี
เจ้าเตเจ้าตั้งเจ้าฟ้าเจ้าน้องเจ้ากลองเจ้าบึงเจ้ามือเจ้าเป้า
ไม่ตรงเลยวันนี้ต้องกินหลายบาทแต่จะเมาวัน
วันนี้เขากินมาหลายบาทหัวหน้ากูโตกมังเลยเว้อ อ่าเอากินกันก่อน
อืมอิดแรงเลยอิดแรงอิดแรงเลยอิดแรง
อาจารย์หนูน่ากินแล้ว เห็นเดี๋ยวหมากโม่
แล้วเด่นจานจังหูเต็มห้วนอยู่
เปิดโกยไปเลย
เดี๋ยวจอดได้คลึ้มก็ไปติดตั้งเป้แต่ก็นอน
แล้วมาอะไรทำไรมากันเลย
อันบอกกินปั๊บก็โม่เลยแต่เลยนะแต่เลยนะแต่เลยนะ
พอกินนึงเมาเลยเหรอ
อ่าเลยแต่เลยก็เล่งแต่เลยในเล่งแต่กำดิ
อ่า
เห็นไหมโม่แล้ว แต่เลยพอเดี๋ยวก็เดินไม่ได้เลยเลยขวดขวัญเลย
วันนี้กินนึงเดินไม่ได้เลยเหรอ
เดินไม่ได้เลย
ไม่ปักไปไหนกู ไอ้พวกนี้มันยอดไปปักเดิน ได้ก้านนะกูแต่เดี๋ยวมันเล็กกับกูได้ก้านนะ
โอ้ที่ก่อน ที่ไม่ตึ้งแต่เดี๋ยวที่เดี๋ยวเรา
ช่องอีไทย
ตะกี้คน
เออ
ไอ้ได้ฟิวอิดเลย
แม่เป็นไปไม่แล้วน้อยยืนตามยาวรถไฟแล้วอะ
ไอ้กูบอกไอ้เหลียวใจกลางเหรอ
อุ้ยนู่นรถไฟวะเลยนายยาวรถไฟรถไฟมาเร็ว
แต่ใต้กันอยู่ปลื้มค่อยมาเล่มกันแล้ว
แม่รับมาแล้วรถไฟมา
ดูพี่ลงมาตา
ตั้นตั้นเกือบติดอยู่ในโรงอ่ะ
ตูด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 เต อัตตาเล
อยากอยากอยากมันอยากไปนะ
ไอ้นั่นโอ้ย
เต้าจะเลยกว่า
กูว่าแล้วกูก็กว่าตีด้วยก่อน ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด ไอ้ยออกเลยกู
ไหนนั่งมาเล่นน้ำกันที่บ้านเรา
คือไอ้ไอ้ไม่เปียกกันกะดีอยู่แล้วตึ้งข้าวปลาไม่เราได้เปียก
ลงมาเลย
โอ้ยไม่อย่าลงเฮ้ย
ลงมาเลยได้ชุดเลยเป่ายาวจ้ามาจากกูดู
มาเลยลงไปดอยลาแล้วเหมือนต้นเปียกทั้งคนพ่อเลย
ลงมาจ้ามันได้ชุดมาเร็ว
น้ำที่ว่ากันแต่ว่าเดี๋ยวก็เจ๊ที่ว่ากู กูไม่ไปละ กันแต่ว่า
ได้เลยมึงก็
เดียวตาแต่เปียกเปล่าเปล่าผม แล้วน้อยเลยแล้วได้ปื้อแล้วเดี๋ยวผมมาจะเปียกที่นี่แล้วเปียกมาประนามที่
อ๋อนี่เลย
ดูเลยแต่สุดๆมันไม่ได้ยิน
อีได้
เอาได้ได้ได้ ไอ้เดี๋ยวผมได้ไปพบยักษ์มั้ง
แล้วไม่ปเพื่อนเปียกจ้ะ อ่าเรื่องจริงจ้ะ
แต่เดี๋ยวก็จบตั้งนานแล้วแล้วไม่กูเปียก กูไม่มาแล้วทีหลังไก่ใต้ก็ใต้กูไม่ใต้แล้ว
เดี๋ยวนี้ก็โดด
มาแล้วไม่ยุ่งแล้ว
ก็ยอก
ไม่แล้ว
เดี๋ยวนี้
มาแล้ว
ก็ยอกไหนนั่งเอิดนี่
เอากูมาเก่งจัดจัดเร็วแล้ว
เดี๋ยวนี้ไหนนั่งยอก
มาแล้ว
แล้วมาก้อนนะ
ไปแล้ว
ไหนนั่งยอกนี่
ไปแล้วไปแล้ว
ไหนนั่งเคลียร์